สวัสดีค่ะนักเรียน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครู mareena salaemae ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การประกอบอาหารสำหรับเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการประกอบอาหาร เด็กๆเคยช่วยที่บ้านประกอบอาหารหรือไม่คะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร เราวางแผนอย่างไรในการเลือกซื้อวัตถุดิบอย่างไร หรือว่าเลือกใช้อุปกรณ์อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน เพื่อนๆมีวิธีเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารอย่างไรคะ การเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะคะ ควรเลือกที่สดใหม่สะอาดและปลอดภัย เรามาดูการเลือกซื้อผักผลไม้กันค่ะ ผักกาดขาว ต้องเลือกที่เนื้อแน่น น้ำหนักมาก ไม่มีรอยช้ำหรือเหี่ยวนะคะ ใบสีเขียวอ่อน ไม่แก่จัด การเลือกซื้อแตงกวา ต้องสีเขียวสดใส ไม่ขรุขระ และผลมีลักษณะกลมตรง เลือกซื้อผักบุ้ง ลำต้นอวบ ไม่อ่อน มีใบและมียอดติดอยู่ มีใบสีเขียวสด ไม่มีรอยช้ำ การเลือกซื้อส้มเขียวหวาน ผลกลมแป้น เปลือกบาง ไม่มีรอยช้ำ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ควรเลือกที่สดใหม่สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น แบ่งได้2ประเภทดังนี้ ถ้าเราจะซื้อสัตว์บก สัตว์บกมีอะไรบ้างคะ หมู เนื้อหมู เนื้อวัว ใช่ไหมคะ เนื้อไก่ ต่อมา เนื้อไก่ ต้องเลือกที่มีสีชมพูอ่อน ไม่มีเลือดไหลซึมออกมา สีไม่ซีด การเลือกเนื้อวัว ต้องมีสีแดงสด ไม่เขียวคล้ำ ไขมันมีสีเหลือง ไม่มีเม็ดสาคู เพราะว่าเม็ดสาคูคือไข่พยาธินะคะ การเลือกซื้อสัตว์น้ำ หอย ปากต้องปิดสนิท หรือหุบลงทันทีเมื่อสัมผัส อันนี้หมายถึงหอยที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อยู่ในสภาพดี สดและตัวหอยไม่ขาด การเลือกซื้อปลา หนังมัน ตาใส เหงือกแดง ท้องไม่แตก เลือกซื้อกุ้ง หัวติดแน่นอยู่กับลำตัวแบบหยิบมาหัวหลุดนี่ไม่เอานะคะ ถือว่าไม่สดนะ ตาใส ตัวใส เปลือกใส มันกุ้งมีสีแดงนะคะ มันกุ้งจะอยู่บริเวณตรงหัวกุ้งนะคะ การเลือกซื้อปู เลือกตัวที่หนัก เนื้อแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็น ต่อไปการเลือกซื้ออาหารแห้งนะคะ อาหารแห้งคืออาหารที่ผ่านกระบวนการประกอบอาหารหรือแปรรูปแล้วนะคะ อย่างเช่น อบ ตากแห้ง ดองนะคะ เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยถูกกำจัดออกไป ซึ่งอาหารเหล่านี้จะเก็บได้นานกว่าอาหารสด เช่นพริกแห้ง ปลาเค็ม ไข่เค็ม กะปิ อาหารกระป๋อง ตัวอย่างการเลือกซื้ออาหารกระป๋อง ก่อนอื่นเลยต้องดูที่ภาชนะปิดมิดชิด สะอาด กระป๋องไม่บดเบี้ยว หรือไม่เป็นสนิม ต้องมีเครื่องหมายอย.นะคะ อย.คือเครื่องหมายจากองค์การอาหารและยา ไม่ใช่อร่อยนะคะ ต้องดูวันผลิตนะคะ วันผลิต สิ่งที่ต้องดูต่อไปคือ วันหมดอายุนะคะ การเลือกซื้อพริกแห้งกระเทียมและถั่วต่างๆ ควรเลือกพริกแห้งกระเทียมถั่วที่แห้ง ไม่มีแมลงกัดแทะ ไม่ขึ้นรา ก็ไม่มีกลิ่นอับ ตัวอย่างเครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหาร เมื่อเราซื้อวัตถุดิบเสร็จแล้ว เราต้องมาดูเครื่องปรุงรสด้วยนะคะ เพื่อความอร่อยของอาหารเรา เครื่องปรุงรสหมายถึงสิ่งที่ใช้ปรุงรสแต่งกลิ่นอาหาร มีทั้งแห้งหรือเป็นของเหลว ใช้ในปริมาณไม่มากนัก เพื่อทำให้อาหารมีรสชาติ มีกลิ่นที่ดีขึ้น แต่ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป เพราะจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้นะคะ เครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหาร รสเปรี้ยวจะได้จากมะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำส้มสายชู รสเค็มได้จากเกลือ น้ำปลา ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม รสหวานได้จากน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บหรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ เครื่องเทศ เช่น อบเชย กานพลู พริกไทย จะช่วยให้อาหารมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้น มาดูอุปกรณ์และภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารบ้างนะคะ ถ้าเราเลือกใช้อุปกรณ์และภาชนะที่เหมาะสม จะทำให้เราประกอบอาหารได้สะดวกปลอดภัย ประหยัดเวลา และทำให้อาหารน่ารับประทานอีกด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เตรียมอาหาร กะละมังหรือตะกร้าใช้ล้างหรือใส่ผักผลไม้และเนื้อสัตว์ กระชอนเอาไว้กรองอาหารนะคะ หรือกรองน้ำกะทิ เขียงใช้รองรับการหั่น สับ ซอยอาหาร มีดใช้ปอก หั่น สับ ซอยอาหาร มีหม้อนะคะ หม้อก็เอาไว้ต้มหรือแกง ทัพพีเอาไว้ตักหรือคน กระทะเอาไว้ทอดหรือผัด ตะหลิวเอาไว้ผัดหรือคลุกอาหารนะคะ ในกระทะนั่นเอง ลังถึงนะคะ ก็คือซึ้ง บางบ้านเรียกซึ้งนะคะ ใช้นึ่งอาหาร ช้อนตวง ใช้ตวงปริมาณส่วนประกอบอาหาร เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการตักอาหารกันบ้าง ช้อนและส้อมนะคะ ทัพพี ช้อนสั้นนะคะ ช้อนสั้น ส่วนใหญ่เราจะใช้ช้อนสั้นเป็นช้อนกลางนะคะ ตะหลิว อุปกรณ์ที่ใช้ใส่อาหาร จาน จานก็ใส่อาหารที่มันไม่มีน้ำใช่ไหมคะ หรือว่ามีน้ำน้อยๆ เราก็จะใช้จานใส่ ถ้าอาหารมีน้ำเยอะ ขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะใช้ถ้วย ถ้วยก็จะมีขนาดเล็กใช่ไหมคะ เอาไว้ใส่พวกน้ำพริก น้ำจิ้ม ชามก็ใส่อาหารพวกแกง ต้ม โถข้าวก็เอาไว้ใส่ข้าวสวย เพื่อนๆมีวิธีจัดอาหารให้น่ารับประทานอย่างไร หลักการจัดอาหารหนึ่งเลย เลือกใช้ภาชนะให้เหมาะสมกับอาหารนะคะ จัดอาหารให้เหมาะ ให้พอเหมาะกับขนาดของภาชนะ ไม่ใช่ว่าใส่จนพูนเลย หรือใส่น้อย เกินไป อันนี้มันก็จะดูไม่สวยงามนะคะ หากมีเครื่องปรุงหรือน้ำจิ้มควรใส่แยกถ้วย เพิ่มสีสันในการรับประทาน อย่างเช่นการวางแตงกวาสลับกับมะเขือเทศนะคะ จะทำให้อาหารดูน่ารับประทานมากขึ้น การเลือกใช้ภาชนะในการจัดอาหาร ต้มเลือดหมูตำลึงเป็นน้ำก็ต้องใส่ชามใช่ไหมคะ ไข่เจียวก็ต้องใส่จานแบนแต่ก้นไม่ลึกนะคะ เพราะว่าไข่เจียวมันแบนอยู่แล้ว ถ้าใส่จานก้นลึกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบโค้งๆดูไม่สวย ต้องใส่จานแบนนะคะ น้ำจิ้มจัดใส่ถ้วย ผลไม้ก็ต้องเอาไปล้างให้สะอาดปอกเปลือกแล้วจัดใส่จาน เพื่อนๆมีวิธีประกอบอาหารอย่างไร ตัวอย่างการประกอบอาหารต้มยำกุ้ง เคยทำกันไหมเอ่ย มาดูว่าต้มยำกุ้งทำอย่างไรนะคะ ส่วนผสมมีกุ้ง ผักชี น้ำซุป น้ำซุปส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำต้มซี่โครงไก่นะคะ มะนาว น้ำพริกเผา น้ำปลา เห็ดฟาง พริกขี้หนู หอมหัวแดง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด มาดูวิธีการประกอบอาหารนะคะ 1. นำน้ำซุปใส่หม้อ ตั้งไฟอ่อน ใส่ข่า ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด เกร็ดความรู้นะคะ การทำน้ำซุปใสให้ใส่โครงไก่ลงไปในน้ำเดือด ตามด้วยรากผักชี กระเทียม พริกไทย เปิดไฟอ่อน ต้มประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปเมื่อน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ให้ใส่เห็ดฟางกุ้งลงไป ปรุงรสด้วยพริกขี้หนู น้ำปลา น้ำพริกเผา เมื่อส่วนผสมสุกหมดแล้ว ปิดไฟ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว ตักใส่ชามแล้วตกแต่งด้วยผักชี หากต้องการทำให้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นให้ใส่นมสดลงไปนะจ๊ะ น้ำมะนาวเนี่ยเราจะไม่ค่อยใส่ตอนร้อนนะคะ ไม่ใส่ตอนน้ำเดื เพราะว่าจะทำให้มีรสติดขมมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นปิดไฟก่อนแล้วค่อยใส่มะนาว การทำผัดไทยกุ้งสด เผื่อใครอยากกินผัดไทยกุ้งสด มาดูว่าผัดไทยกุ้งสดทำกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นต้องทำน้ำผัดไทยก่อน น้ำผัดไทยจะใช้น้ำมะขามเปียก น้ำเปล่า น้ำมันถั่วเหลืองนิดหน่อยนะคะพริกขี้หนูป่น เกลือป่น น้ำตาลปี๊บ หอมแดงสับละเอียด ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย คราวนี้เรามาดูวิธีการทำน้ำปรุงรสของผัดไทยนะคะ 1. ตั้งหม้อใส่น้ำมันถั่วเหลือง หอมแดงสับละเอียดผัดพอสุก 2. ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย คนจนน้ำตาลละลาย ใส่น้ำเปล่าที่เหลือ น้ำมะขามเปียก เกลือป่น ซีอิ๊วขาว พริกขี้หนู คนให้เข้ากัน เมื่อเสร็จเทน้ำผัดไทยที่ได้ใส่ถ้วยนะคะ เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมของต่อไป ต่อไปเราจะทำผัดไทยกุ้งสดกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมี เส้น กุยช่าย กุ้งสด หัวผักกาดหวานก็คือไชโป๊นั่นเองนะคะ ไข่ไก่ น้ำมันถั่วเหลือง เต้าหู้เหลือง ถั่วลิสง ถั่วงอก กุ้งแห้งสับ หอมแดงสับ น้ำผัดไทย น้ำเปล่า เครื่องเคียง เครื่องเคียงก็อย่างเช่นมะนาวผ่าซีก แล้วก็หัวปลีนะคะ หรือว่าผักชนิดอื่นที่เราชอบก็มากินได้หมดนะคะ ขั้นตอนการทำ 1. ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไป ผัดกุ้งพอสุก แล้วก็เอากุ้งตักออกใส่จาน พักเอาไว้ 2. ใส่หอมแดงสับ ผัดพอเหลือง ใส่เต้าหู้เหลืองสับ ไชโป๊ กุ้งแห้งสับ แล้วผัดนะคะ ต่อไป ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำผัดไทย ผัดจนเส้นนุ่ม แล้วค่อยใส่ไข่นะคะ แล้วก็เอามาผัดให้เข้ากัน ใส่ถั่วงอก ใบกุยช่าย แล้วผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ เราก็จะได้เป็น ผัดไทยกุ้งสดน่ากินไหมคะ การบ้านนะคะ
ค่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดวิดีโอการประกอบอาหารเมนูอะไรก็ได้ ที่นักเรียนชอบทานมากที่สุด โดยในวิดีโอจะต้องมีข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ 1. ชื่อเมนู 2. ส่วนผสม 3. ขั้นตอนการทำจนอาหารสุกนะคะ คุณครูขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะลูก ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปประกอบอาหารด้วยตัวเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือทำกับข้าวนั่นเอง ส่วนจะเป็นเมนูอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชอบมากที่สุดเลย โดยในคลิปวิดีโอนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยข้อมูลหลักๆ 3 อย่างนั่นก็คือ ข้อที่ 1 เลย นักเรียนจะต้องบอกให้คุณครูทราบด้วยนะคะว่าเป็นเมนูอะไร นักเรียนจะทำเมนูอะไร 2. ส่วนผสมเนี่ยที่จะทำเมนูมีอะไรบ้าง 3 นะคะ นักเรียนจะต้องอัดวิดีโอตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่า เอ๊ะเมนูที่เราจะทำวันนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากใส่อะไรก่อน ใส่อะไรหลังนะคะ แล้วพอสุกแล้วนะคะ หน้าตามันจะประมาณไหนนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายวิดีโอมาให้หมดเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจอีกนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามคุณครูนะคะ หลังไมค์ได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะนักเรียนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ